สงครามบะนูอันนะดีร พวกบะนูอันนะดีรเป็นชื่อชาวยิวกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเมืองมะดีนะห์เป็นพันธมิตรกับชาวอันซอร์เผ่าอันคอลอชซึ่งมีพันธสัญญาร่วมกันว่าจะไม่สู้รบกันและจะร่วมมือกับฝ่ายมุสลิม แต่ทว่าด้วยความชั่วร้ายและชอบหักหลังที่มีอยู่ในจิตใจของชาวยิวในสมัยนั้นได้นำพาให้พวกเขาละเมิดพันธสัญญา วันหนึ่งในขณะที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและซอฮาบะห์บางท่านนั่งพิงกำแพงบ้านอยู่ในชุมชนบะนูอันนะดีร พวกเขาได้วางแผนที่จะสังหารท่านรอซูลด้วยการขว้างก้อนหินใส่ท่านจากทางหลังบ้าน แต่ท่านรอซูลรู้ตัวเสียก่อนท่านจึงได้ลุกจากที่นั่นไปโดยเร็วประหนึ่งว่าต้องรีบไปทำธุระ ท่านมุ่งหน้ากลับเข้ามาดีนะห์ได้พบเหล่าซอฮาบะห์ และได้ส่งให้ท่านมูฮัมหมัดบินมัสมะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮูไปแจ้งกับพวกบะนูอันนะดีรว่าให้ออกไปจากเมืองของฉันจงอย่าได้อยู่ร่วมกับฉันในเมืองนี้เพราะพวกท่านคิดคด โดยท่านนบีได้ให้เวลากับพวกเขาให้ออกไปจากเมืองมะดีนะห์ภายในสิบวัน พวกบะนูอันนะดีรได้เตรียมตัวที่จะออกเดินทางจากเมืองมะดีนะห์ตามคำสั่งของท่านรอซูลแต่ทว่าอับดุลลอฮ์บินอุบัยบินซุลูลหัวหน้าของพวกมุนาฟิกูลได้ส่งคนมายับยั้งพวกเขาไว้ โดยสัญญาว่าจะส่งพรรคพวกของพวกเขาจำนวน สองพัน คนมาให้การคุ้มครอง พวกบะนูอันนะดีรจึงได้สร้างป้อมปราการของตนเองขึ้นพร้อมทั้งได้ส่งคนไปแจ้งกับท่านรอซูลว่า พวกเขาจะไม่ออกจากบ้านเรือนของพวกเขา ท่านจะทำอะไรก็สุดแล้วแต่ท่าน ท่านรอซูลจึงนำซอฮาบะห์จำนวนหนึ่งออกไปยังชุมชนบะนูอันนะดีรโดยมีท่านอาลีบินนบีตอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮูเป็นผู้ถือธง เมื่อพวกยิวบะนูอันนะดีรเห็นกองกำลังของท่านรอซูลพวกเขาก็ได้ระดมยิงใส่ด้วยธนูและขว้างด้วยก้อนหิน ในขณะที่กองกำลังของหัวหน้ามูนาฟิกูลที่สัญญาว่าจะส่งกำลังมาคุ้มครองก็ไม่ได้มาช่วยคุ้มครองพวกเขาตามที่ได้สัญญาไว้ ท่านรอซูลจึงปิดล้อมพวกเขาไว้ด้วยความอดทนและใช้มาตรการเด็ดขาดด้วยการโค่นสวนอินทผลัมของพวกเขา พวกเขาจึงยอมที่จะออกจากเมืองมะดีนะห์ ท่านรอซูลได้กำหนดเงื่อนไขว่าพวกเขาจะต้องไม่นำอาวุธใดๆติดตัวออกไปด้วย ส่วนทรัพย์สินอย่างอื่นก็ให้ขนไปได้โดยใช้อูฐเป็นพาหนะบรรทุกและพวกเขาจะไม่ถูกเข่นฆ่าหรือถูกทำร้าย พวกเขาจึงออกไปโดยได้เอาทรัพย์สินทุกอย่างที่สามารถนำติดตัวไปได้ พร้อมทั้งได้ทุบทำลายบ้านเรือนของพวกเขาเองจนหมดเพื่อไม่ให้ฝ่ายมุสลิมได้ใช้ประโยชน์ใดๆพวกเขาได้เดินทางออกไปโดยบางส่วนได้ไปตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่ที่คอยบัสซึ่งอยู่ห่างจากนครมะดีนะห์ออกไปประมาณหนึ่งร้อยไมล์ บางส่วนก็ไปตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่ชานเมืองทางตอนใต้ของอัชชาม โดยจากหมู่พวกเขามีเพียงสองคนเท่านั้นที่เข้ารับอิสลาม ในสงครามครั้งนี้อัลลอฮ์ได้ทรงประทานอัลกุรอานลงมาโดยมีสาระบางส่วนดังนี้ พระองค์เป็นผู้ทรงให้บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาในหมู่พวกอลุนกิตาบออกจากบ้านเรือนของพวกเขาเป็นครั้งแรกของการถูกไล่ออกเป็นกลุ่มๆ พวกเจ้าไม่ได้คาดคิดกันเลยว่าพวกเขาจะออกไปในสภาพเช่นนั้นและพวกเขาคิดว่าแท้จริงป้อมปราการของพวกเขานั้นจะป้องกันพวกเขาให้รอดพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ได้แต่การลงโทษของอัลลอฮ์ได้มีมายังพวกเขาโดยที่ไม่คาดคิดมาก่อนเลย และพระองค์ทรงทำให้ความหวาดกลัวเกิดขึ้นในจิตใจของพวกเขา โดยพวกเขาได้ทำลายบ้านเรือนของพวกเขาด้วยน้ำมือของพวกเขาเองและด้วยน้ำมือของบรรดามุมิน จงยึดถือเป็นบทเรียนเถิดโอ้ผู้มีสติปัญญาทั้งหลายเอ๋ย และหากไม่ใช่เพราะอัลลอฮ์ได้ทรงกำหนดการเนรเทศกับพวกเขาแล้ว แน่นอนพระองค์จะทรงลงโทษพวกเขาในโลกนี้และสำหรับพวกเขาในปรโลกนั้นก็คือการลงโทษด้วยนรก ทั้งนี้เพราะว่าพวกเขาต่อต้านอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์และผู้ใดต่อต้านอัลลอฮ์แท้จริงอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงเข้มงวดในการลงโทษ